ศาสตราจารย์ดรชัยยันต์ชัยพร อาจารย์ภาควิชาการปกครอง คณะรัฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โพสต์ข้อความโดยอ้างอิงคำกล่าวของศาสตราจารย์ดรชัยอนันต์ สมุทรวณิชที่ระบุว่า ผมยิ่งเรียนรัฐศาสตร์ ยิ่งสอน ยิ่งไปสัมมนาทั่วโลก ก็ยิ่งลดศรัทธา ในวิชาที่ผมเรียนมา เคยคิดว่าหากโลกนี้ขาดวิศวกรและแพทย์เราคงแย่ แต่ถ้ามนุษย์ต่างดาวมากวาดต้อนนักการเมืองและนักรัฐศาสตร์ ตลอดจนนักกฎหมายมหาชนไปให้หมดโลกโลกก็คงจะอยู่ได้และอาจจะอยู่ดีด้วย อาจารย์ชัยยันให้ความเห็นว่าการลดศรัทธาต่อวิชารัฐศาสตร์ของอาจารย์ชัยอนันต์อาจจะเกี่ยวข้องกับการที่นักกฎหมายมหาชนที่ทำตัวเป็นเนติบริกรและนักรัฐศาสตร์ที่ทำหน้าที่เป็นรัฐศาสตร์บริการพร้อมยกความหมายของคำว่าเนติบริกรที่มีการกล่าวอ้างกันในโซเชียลว่าเนติบริกรหมายถึงบุคคลองค์กรหนึ่งหรือกลุ่มหนึ่งซึ่งสามารถเข้ามามีส่วนร่วมทางการเมืองได้โดยมีหน้าที่ให้บริการทางกฎหมายแก่บุคคลผู้มีอำนาจ อาชีพเนติบริกรนี้เป็นอาชีพที่เปิดสำหรับนักกฎหมายที่ไม่สนใจเรื่องของผิดชอบชั่วดีหรือจริยธรรมใดๆขอเพียงได้ใช้เทคนิคทางกฎหมายเพื่อบรรลุเป้าหมายหรือผลประโยชน์ของตน โดยอาจารย์ชัยยันระบุว่าสาระสำคัญของการเป็นเนติบริกรและรัฐศาสตร์บริการอยู่ที่การใช้ความรู้เป็นเครื่องมือในการบรรลุเป้าหมายหรือผลประโยชน์ของตนโดยไม่สนใจเรื่องผิดชอบชั่วดีหรือจริยธรรมใดๆในขณะที่เป้าหมายขององค์ความรู้รัฐศาสตร์คลาสสิกไม่ได้อยู่ที่เป้าหมายหรือผลประโยชน์ของตัวเอง องค์ความรู้รัฐศาสตร์คลาสสิกไม่แยกรัฐศาสตร์ออกจากจริยศาสตร์ ดังนั้นการเมืองภายใต้องค์ความรู้รัฐศาสตร์คลาสสิกจึงแยกไม่ออกจากจริยธรรมหรือความผิดชอบชั่วดี รัฐศาสตร์ภายใต้องค์ความรู้รัฐศาสตร์คลาสสิกไม่ได้มีไว้เพื่อเป็นเครื่องมือให้ผู้ใช้ความรู้นั้นบรรลุซึ่งผลประโยชน์ของตัวเองหรือผลประโยชน์ของผู้มีอำนาจ ในทำนองเดียวกับที่ความรู้ทางการแพทย์ไม่ได้มีไว้ให้เพื่อบรรลุผลประโยชน์ส่วนตัวของแพทย์หรือเจ้าของโรงพยาบาลแต่มีไว้เพื่อประโยชน์ของผู้ป่วยหรือผู้มารับการรักษาและถ้าหมอหรือเจ้าของโรงพยาบาลเข้าใจตรงกันว่าเป้าหมายของการใช้องค์ความรู้ทางการแพทย์นั้นเป็นไปเพื่อประโยชน์ของคนไข้เป้าหมายหรือผลประโยชน์ของหมอและเจ้าของโรงพยาบาลก็จะสอดคล้องกันกับเป้าหมายและประโยชน์ขององค์ความรู้ทางการแพทย์สำหรับหมอเจ้าของโรงพยาบาลก็ถือว่าเป็นผู้มีอำนาจและหากหมอใช้องค์ความรู้ทางการแพทย์หรือเทคนิคต่างๆในองค์ความรู้ทางการแพทย์เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวของเจ้าของโรงพยาบาลโดยไม่คำนึงถึงเป้าหมายที่แท้จริงขององค์ความรู้ทางการแพทย์ที่เป็นไปเพื่อประโยชน์ของผู้รับการรักษาพยาบาลหมอแบบนั้นก็เข้าข่ายเป็นหมอบริกรไม่ต่างจากเนติบริกร แต่หมอที่ยึดมั่นในเป้าหมายที่แท้จริงขององค์ความรู้ทางการแพทย์มักจะมีปัญหากับเจ้าของโรงพยาบาลที่เป็นผู้มีอำนาจและต้องการเปิดโรงพยาบาลเพื่อเป้าหมายเพียงกำไรและความร่ำรวยเท่านั้นโดยไม่คำนึงถึงเรื่องของผิดชอบชั่วดีหรือจริยธรรมใดๆขอเพียงได้ใช้เทคนิคทางการแพทย์เพื่อบรรลุเป้าหมายหรือผลประโยชน์ของตนหรือเจ้าของโรงพยาบาลด้วยเหตุนี้หมอหลายคนจึงต้องออกจากงานไปในขณะที่หมออีกหลายคนได้ดิบได้ดีในโรงพยาบาลนั้นต่อไป หมอ นักกฎหมาย นักรัฐศาสตร์ ที่ไม่ได้ยึดมั่นในเป้าหมายที่แท้จริงขององค์ความรู้ของตน คือผู้ที่ลดทอนองค์ความรู้ของตน ให้กลายเป็นเพียงความรู้ที่เป็นเครื่องมือ หรือที่รัฐศาสตร์คลาสสิกเรียกว่าความรู้ในเชิงเทคนิค ที่มีไว้เพื่อใช้บรรลุเป้าหมายอะไรก็แล้วแต่แต่ละคนจะปรารถนา